หนึ่งสองสามโอ้โห ดังที่สุดเป็นไง
แคนคอปกิ เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาเด็กๆมาเล่นของเล่นของเด็กยุค เก้าสิบ อีกแล้ว วันนี้ก็เช่นเคยของเล่นเด็กยุค เก้าสิบ ที่ทำจากกระดาษมีมากมายเยอะแยะมาก
ครับ
นี่เราจะให้ดูตัวอย่าง เด็กยุค เก้าสิบ เด็กสมัยนี้ก็ยังต้องเคยเล่นแน่นอน
แคนชอบพับ
พับจรวดนะครับ มีหลายรูปแบบมากนี่ แล้วแต่จินตนาการของเด็กนะครับ แล้วแต่แบบเลย แบบจรวดมีมากมายหลายอย่าง เด็กสมัยนี้ก็ต้องเคยเล่นนะครับ แล้วก็นี่รถ จรวดแข่งเป่า
บู
เราทำคลิปแข่งเป่าไปแล้วเนาะ
ครับค่ะ
พับ
นี่จำได้ไหม
พับจรวดอ่า วันนี้เราจะมาสอน เพื่อนๆเล่นของเล่นที่ทำจากกระดาษอีกอย่างหนึ่งก็คือ
นั่นก็คือ
นี่เลย
ตึงโป๊ะ
ปืนกระดาษนะครับ นี
ปืนกระดาษ
่ดูนะครับ
ปืนกระดาษมีเสียงจึงโป๊ะ
หน้าตามัน มันแปลกๆเนาะไม่เหมือนปืนเท่าไหร่เลย
จึงโป๊ะ
มันเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย แล้วทำไมถึงเรียกปืน เพราะว่า
มันมีเสียง
ที่มันเหมือนปืนก็คือ มันมีเสียงดังนั่นเอง
มีเสียง
เราเราจะมาทำให้มันมีเสียงดังนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีพับนะครับ ง่ายๆเลย เด็กๆเตรียมกระดาษนะครับ
ง่าย ใช่
กระดาษที่สมัยป้าป๋า หามาทำก็คือ
กระดาษใหญ่ๆ ฮะ
สมุดหน้ากลาง สมุดที่พวกหนูเรียนกันนี่แหละ หน้ากลาง ดึงออกมา อ่า แต่วันนี้เราใช้เป็นกระดาษ เอ สาม แทน
เอสามสาม
ให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะครับ ว่าวิธีพับมันพับแบบไหนนะ
ฉันได้ยินเหมือนเอสี่
อ่า มาดูกัน วิธีพับ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆพับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพับให้น้องๆดูก่อนนะครับ อ่า เอาออกจากโต๊ะก่อน
โอเค
อ่า นั่งดูป้าป่าพับก่อนนะครับ
ขนม
นี่
อีก
นี่คือกระดาษ เอ สาม
เอสาม
ก่อนอื่นเลย เราต้องพับตามแนวยาวของกระดาษ
ตามเงินจ้ะ
อ่า หลังจากนั้นเราก็พับแบบเดียวกับจรวดเลยครับ พับหัวแหลม นี่ อ่า เด็กๆดูนะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวป้าป่าจะให้พวกหนูทำ
เมื่อกี้ทำยังไม่เป็นเลย
ครับ อ่าดูนะ
ไปกี่ทำเป็นแต่ว่าไม่ตรง เมื่อกี้ทำยังไม่เป็น
นี่
ทำเป็นแต่ว่าไม่ตรง
ดู
เมื่อกี้ทำเป็นแค่ตรงสองจุดตรง
อ่า ไม่เป็นไรครับ อ่า ดูป้าป๋าก่อน
ดูว่าฝาก่อนว่าตรงนี้อะไร
อ่าดูป้าป๋าสอนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวป้าป๋าจะให้พวกหนูทำกันเอง ง่ายๆ ทำง่ายๆ แบบเดียวกับว่าจรวดเลยครับ นี่เราพับให้เป็นสามเหลี่ยมก่อนใช่
ทำสองฝั่งด้วยรีดด้วย ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ รีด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 
นี่นะครับ
นี่ขอรีบฝั่งนี้
อ่าดูก่อนนะนี่นะครับ มันก็ออกมาหน้าตาแบบนี้
เหมือนจะหลวดเลย
ใช่ด้านที่พับนี่เสร็จแล้วเราก็พับเข้าหากัน
นี่
เราไม่พับหงายออกนะเราพับเข้าหากัน
ค่ะ เข้าหากัน
เสร็จแล้วเราพับครึ่งก่อนอีกทีหนึ่งนี่
ใช่ค่ะ
อย่างนี้นะ
พับครึ่งพับครึ่ง
การที่จะให้ มันมีเสียงดังเราต้องรีดมันให้เรียบๆใช่ นี่
ยืดให้เรียบ
ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ นี่ตอนนี้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับหลังจากที่เราพับเสร็จ
อ้าปาก
พับลงมาปึ๊บปึ๊บ ขั้นตอนสุดท้ายพับง่ายมาก
พอเปิดมามันก็จะมีรอย
เราก็พับ ตัวสามเหลี่ยมมาที่รอยที่เราพับครึ่งไว้แล้ว พับเหมือนจรวดอีกแล้วพับเป็นสามเหลี่ยม นี่เลย
อู้ เหมือนแซนด์วิชเลยอ่ะ
อ่าหนูมิกกี้ดูนะแล้วเดี๋ยวหนูมิกกี้ต้องทำนะครับ
มันเหมือนแซนด์วิชอะค่ะพ่อจ๋า
นี่ หลังจากนั้นเราก็จะพับหน้าตามออกมาอย่างนี้ ขั้นตอนสุดท้าย ก็คือ พับมันลงไปอย่างนี้ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม
ปึ๊บ
สามเหลี่ยม
เห็นไหมครับ นี่
นี่มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้
แบบนี้
แค่นี้เสร็จแล้ว
นี่
ใช่
ว้าย
นี่เลย นี่แหละของเล่นเรามีแค่นี้เอง
ครับ
วิธีทำง่ายมากเห็นไหมแล้วเราก็รีดให้เรียบอ่าเด็กๆเดี๋ยวเราจะให้
ใช่
ที่ทำดิ
เด็กๆทำกันเอง
มา
เอาโต๊ะออกก่อน นี่ปากก็เตรียมกระดาษไว้ให้พวกหนูแล้วนะ
กระดาษเอสี
เก็บก่อน
อ่า
กระดาษเอสีอ่ะเอา
นี่นะ
เดี๋ยวเอสาม
อ่ะอันนี้ เราพับเป็นรอยไว้ให้เด็กๆแล้วเหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายในการพับลงนี่นะครับ
ฉันอยากพับเอง
อ่าใครอยากพับเองได้มีใครอยากพับเองอีก
ที่มิงกี้อยากทำแบบที่ป้าป๋า
แต่มันก็
อ่าโอเคครับอ่า
เพราะว่ามิงกี้ยังทำยังไม่เป็น
ได้เลย
ทำแบบนี้
นี่ใครจะโชว์
อ่า
ก่อน
แผ่นพับเก่ง
อ่าได้เลย
เอา
นี่พับง่ายๆแล้วเดี๋ยวเราจะสอนวิธีเล่นกัน
ป้าป๋าคะแล้วก็ทำยังไง คะต่อไปก็นี่ไงเสร็จแล้ว
ปืนกระดาษ อ่านี่ครับแล้วก็พับลงมาทางนี้
นี่ไงป๋ามามิงกี้ขอทำเร็วจัง
นี่ครับพับลงทางนี้
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ง่ายมาก
วงกลม
อยากเล่นแล้วอ่ะ
แต่มันไม่ใช่
นี่เสร็จแล้วนะครับกระดาษปืนของเรามาดูวิธีเล่นกัน เวลาเล่นนะครับของใครเสียงดังที่สุด ก็คือ
อุ้ย
ชนะ
มันก็ไม่ถือว่าชนะหรอกก็คือเล่นแข่งกันของใครเสียงดังแปลว่าของคนนั้นเจ๋งมากเลย
เย้
อ่าถ้าใช่ถ้ายิ่งทำแรงเท่าไหร่กระดาษขาดจะ
เย้ หนูว่า
มันก็จะแบบโอ้โห นะอ่ะมาดูวิธีนะครับ
วิธีทำให้มันเสียงดัง
จับ นี่นะให้ดูก่อนจะให้จับตรงนี้นะไม่ให้ถึงแกนกระดาษตรงนี้นะให้จับตรงนี้
จับ ให้จับตรงปลาย
แล้วเด็กๆนี่ขาดไม่ได้เราต้องลูดตะกแล ตะแกลแคสให้มันเรียบนะครับ
แต่แคนไม่รูดจักรแลให้ด้วย
อ่า แล้วดูมาดู
แล้วเราก็ปัด
วิธีเล่นนะครับเราจะสะบัดข้อมือลงไปเหมือนปลาดินน้ำมันเลยสะบัดข้อมือลงไปให้แรง
แรงๆเราต้องทำให้แรง
แล้วมันจะเกิดเสียงอ่ามาดูกันครับหนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้โหดังมาก
ลูกแค่อุ้ย โอ้
อ่ะไหน นี่อ่ะทำเร็วมิกกี้ผิดด้านค่ะมิกกี้
ไม่ใช่
อ่าดูทางนี้ทางนี้
ได้
อ้าว
โอ้
อ้าว นี่ของนี่ถ้าถ้ามันดังแล้วกระดาษมันจะออกมาอย่างนี้แล้วเราก็พับกลับเข้าไปใหม่ยิ่งของใครนะถ้าทำแรงมากเท่าไหร่ตรงเนี้ยมันขาดนะแปลว่าเจ๋งมากเลย แปลว่าคนนั้นนะฟาดได้แรงมากสะบัดข้อมือได้แรงมากอ่ะเราพับกลับเข้าไปนะครับแล้วก็ลูดเหมือนเดิม
ครั้งนี้เราทำพร้อมกันสี่คนเลย
ให้เรียบ มา มามาอ้าวมิกกี้มาทำพร้อมกัน
ทำพร้อมกัน
อย่างนี้ค่ะ
ให้เสียงดังดัง
แล้วก็จับตรงนี้ความความสามเหลี่ยมลงอ่ะยืนคนละมุมพร้อมแล้วนับนะใครนับ
ฝาครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้
เหมือนผู้เลย
ยสุดเป็นไงเห็นไหมนี่ครับแล้วเราก็พับกลับเข้าไปเหมือนเดิมนี่อ่ะมิกกี้มาทำใหม่
เหมือนผู้เลย นี่ดูของแคนนะว่าเสียงดังแค่ไหน
อ่าเอาใหม่เอาใหม่เอามาพร้อมกัน
คือหน้าจี
โอ้โหเป็นไงเอาเดี๋ยวฟังของเตอร์บ้าง
คือหน้า
ของพีเตอร์
ของเตอร์
โอ้โหของเตอร์ก็ได้อ่ะของมิกกี้ฟังของโอ้โหดังแป๊ด
อุ้ย มันเหมือนเสียงเอฟเฟกต์เลย
ดูของป๋า ใครเจอของดังของใครดังสุด โอ้
โอ้ย
ยเป็นไงนี่ถ้ายิ่งดังแรงๆนี่ตรงนี้มันอาจจะขาดได้พับกลับเข้าไปแล้วรีด จักระและสแครสแคร
ช็อกโกแลต
อ่า มามิกกี้
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
มิกกี้สะบัดให้แรง เด็กๆเล่นได้นะครับ เด็กๆทำเล่นได้ไม่อันตรายเลยอันเนี้ยเป็นอะไรที่เล่นง่ายมากเล่นในบ้านเล่น
มาทำพร้อมกันอีกที
ดู
เล่นที่ไหนก็ได้แค่รู้วิธีพับของมันฮะ แค่นี้ก็สนุกและเล่นเป็นเพื่อนลูกนะครับเออใครมีลูกมีหลานก็สอนพับเล่นได้
โอ้
ก็สมัยนี้ก็ก็เห็นมีคนเล่นอยู่นะแต่สมัยสมัยป้าป๋าตอนนั้นก็นี่แหละของเล่นยุคป้าป๋า ทำจากกระดาษนี่ดู
อุ้ย
หนึ่งสองสาม โอ้โห เป็นไง โอเคนะครับสำหรับของเล่นของเด็กยุค เก้าสิบ วันนี้ก็คือ ปืนกระดาษ ที่ทำให้เกิดเสียงนะครับรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ก็เพื่อนๆน้องๆคนไหนสนใจก็ลองเอาไปทำเล่นดูกันนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา พวกเรา พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
เป็นกำลังใจ
ใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เย
กดกระดิ่งกิ๊ง้กิ๊ง
บ๊ายบาย กุ้งกิ้ง
bye bye คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้
กุ้ง
เด็กๆได้ดูนะเกี่ยวกับของเล่นของเด็กยุค เก้าสิบ อย่าลืมชมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ bye bye
บ๊ายบาย
ขาดแล้วเนี่ย แค่ไม่ขาด
สะบัดสะบัดบ้าง
ไปไป
เอ้ยดังกันเป็นไง
ไม่ได้อะ
ฮึบโอ้ยว้าวดังเลยนี่ นี่ของเขาแรงนี่ขาดเลยโอ้โหดังจริง
อาจารย์
ดังมาก
ฮึบ
ดังมากโอ้ย
โอ้ ย ฮึบ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย นี่ต้องกระโดดด้วย
เรียกว่ากระโดด
ลองกระโดดแล้วก็
เออ
ใครกระโดด
กระโดด
หนึ่งสอง
เฮ้ย
โอ้ย
ดังเลย
เป็นไง
ว้าย
หนึ่งสองสาม
อ่ะเฮ้ย